กราบสวัสดีท่านผู้ชมพบกับผม TJJ วันนี้พบกับผมในพระเครื่องนะฮะวันนี้เจอในพระชัยหลังช้าง อันนี้ปีอะไรนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ เป็นปี30นะฮะ รุ่นนี้เป็นของ สร้างให้กับร.9นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญมงคลนะฮะ เป็นเหรียญมงคลนะฮะโอ้โห ของเก๊มีนะครับอย่าดูถูกนะของเก๊มีนะฮะแต่เหรียญอย่างนี้ไม่น่าทำเก๊กันมาขายเนาะ อันนี้แท้นะฮะแท้ดูตรงไหนมั่งครับ เหรียญนี้คือเหรียญแบบยังไงอะคือมงคลชีวิตนะไปไหนก็ชนะนะฮะ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะเหรียญประวัติศาสตร์รุ่นนี้ดูแท้ได้ฮะเก๊มีนะฮะ อย่างแรกเลยเก๊ ถ้าเกณฑ์เก๊นะ ปลายเกตไม่แหลม ตัวหนังสือไม่ชัดตัวหนังสือข้างล่างนี่นะไม่ชัด ข้างล่างนี่ตัวหนังสือจะดูทื่อๆนะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เหรียญนี้เป็นของโลงกระสาบนะฮะ เป็นของโลงกระสาบนะฮะ จะมีความคมชัดเป็นพิเศษนะฮะ เห็นไหม ความคมชัดเส้นเล็กๆก็เห็นนะฮะ นี่ฮะ กลมก็กลมนะฮะ นี่ ตัวหนังสือ รุ่นนี้เป็นที่ระลึกนะฮะ ของร.9ในปี30นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเนื่องในงานอะไรนอกจากรู้ได้แค่ว่าเป็นวัน พ่อปี5 ธันวาเนาะแต่ปี30ถ้าใครหาเหรียญเอาไว้เทียบกับหลวงปู่ดูนะนี่เหรียญนี้เลยนะ เอาไว้เทียบกับหลวงปู่ดูวัดสแกนะฮะนี่เอาไว้เทียบเลยความเก่าใกล้เคียงกันฮะปี2ปีเอง นะเหรียญนี้น่าจะเป็นกระไหลด้วยนะกระไหลทองนะ เป็นเหรียญที่น่าเก็บและสะสมนะฮะ มีไว้เป็นมงคลชีวิตนะฮะ เหรียญนี้ไม่แพงนะฮะเล่นกันอยู่หลักร้อยนะพุทธคุณหลักล้านเหมือนกันนะฮะ อยู่ใน Eagle of No ด้วยนะพระองค์เนี้ย เป็น รู้สึกว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะเนื้อเงิน เนื้อปากก้า ไกล่ทองเนื้อ ทองเหลืองเนื้อฝาบาทอะไกล่ทอง เนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อทองคำคงจะเจอยากหน่อย นะฮะอันนี้ เกมีนะครับตอนนี้เกมี ไม่รู้ปู่ไม่ได้เหรียญนี้มาจากไหน เหรียญนี้ สวยสวยสวย วันนี้มาโชว์พระเอาละแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับรอบหน้าจะเอาเป็นของหลวงปู่แหวนแล้วกันนะเป็นปี19แล้วกันนะเจอกันใหม่อ่ะสวัสดีครับ บาย